โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยในก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนนะโอเคก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวต้องสมัครกันก่อนเลยนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้ผมก็ง่ายนะด้านบนจะเป็น user นะผมบรรทัดที่2จะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคน ก็จำไม่ได้กันด้วยนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะทุกคน พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือนะเติมเงินครบ299 บาทนะผมจะได้เครดิตคูณ2เลยนะครับทุกคนก็ ใครเนี่ยผมที่อยากได้เนี่ยแบบ ลืมบัมดัมเบ้ก็ลองนะทุกคนก็คือเติม300ก็ได้600เลยนะทุกคนเติม600ก็ได้1,200นะตามนั้นเลยนะครับทุกคนคูณ2เนาะโอเคก็นี่นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนก็จะมี ID ให้เราเลือกมากมายเลยทุกคนก็จะเป็น ID ปืนอัพเวลอ้าวมัดเทพแล้วก็หัวขาว ID พวกนี้เต็มๆเลยนะทุกคนตามนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับสำหรับวิธีการนะครับเติมเงินเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบสองหวนนะทุกคนสำหรับใครที่เติมสองหวนไม่เป็นก็สามารถไปดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะทุกคนนะครับผมก็ ลองดูนะทุกคน โอเคก็นี่ครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดก็จะเป็นการ นี่เลยครับผมเติมแบบนี้นะทุกคนก็มีเติมโค้ดแล้วก็ใส่โค้ดตามที่พี่ใส่ได้เลยนะทุกคน DID-9574 นะทุกคน แล้วก็กดเฮ้ยทุกคนพี่ได้100ครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ100ครับทุกคนก็พี่ไม่ต้องเติมเพิ่มนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะหรืออาจแบบจะได้แบบดวงดีกว่าพี่ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมาเป็นเอาไอดีอะไรอย่างทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูเป็นไอดีหัวคาวนะทุกคน จัดเลยละกันนะทุกคน เฮ้ยโอเคทุกคนก็ได้มาแล้วสำหรับไอดีหัวคาวนะทุกคน นี่ฮะได้มาแล้วครับก็ไอดีอยู่ตรงนี้เป็นไอดีที่เชื่อมเฟซนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็นี่ผมเป็นไอดีหัวค้างคาวนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ด้วยครับทุกคน หน้ากากไฟนะทุกคนแล้วก็มีปืน อัพปะ มีปืนอัพเลเวล7นะผมเป็น UMP นะผมอัพเลเวล1กระบอกนะครับทุกคน นี่ฮะโคตรตึงไงทุกคน นะประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็ จะมีเสื้อสีแดงนี้ด้วยนะผมแล้วก็จะมีหมัดนะผมเป็นหมัดงูนะทุกคนหมัดงูนะหมัดคอบบ้านะครับแล้วก็กางเกงปีกนกสีขาวนะครับผมตามนี้เลยนะครับทุกคนหน้ากากไฟเนาะตามนั้นเนาะ เดี๋ยวผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ใครที่บอกว่า อยากมาสุ่มก็สุ่มมาได้ใต้คลิปเลยนะทุกคนลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ